ที่น้องเขาออกมาขอโทษ พี่ให้อภัยค่ะ ให้อภัยหมดใจ เพราะว่าเราสองคนก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ พี่ย่อมเข้าใจดี ไม่มีใครตั้งใจและไม่มีใครอยากให้เกิด ขอบคุณทุกๆสื่อเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องปอเปี๊ยะการเวลา แล้วก็คุณออฟของ Workpoint นำเสนอข่าวพี่แบบศูนย์องศา เป๊ะตรงไปตรงมา เราไม่ต้องการเอาชนะ เราแค่ขอความจริง แล้วก็ยังมีอีกสื่อหนึ่งที่พี่ต้องขอกล่าวในนี้ด้วยอีกอีกสื่อหนึ่งนะคะ คือใครรู้ไหมคะ ไทยรัฐ อ่านข่าวพี่ได้เป๊ะศูนย์องศาสุดยอดมาก พี่ขอขอบพระคุณ ช่องสามส่งข่าวมาให้พี่อ่าน แล้วก็นำเสนอข่าวพี่แบบเป๊ะศูนย์องศา อันนี้พี่ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ ยินดีมากๆ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณคนติดตามพี่ ขอบคุณเอ่อสมาชิกที่ว่าเวลาข่าวบางข่าวอ่ะที่ไม่เป๊ะและตัดคลิปพี่ไปแค่เสี้ยวเดียวเนี่ย แล้วทำให้พี่อาจจะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาออกมาช่วยแก้ให้นะ ว่าไม่ใช่นะคะ คลิปเต็มเป็นอย่างนี้ หลังจากตรงนี้แล้วเป็นอย่างนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักกัน แต่เราเป็นเพื่อนกันในโซเชียล และเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน พี่เจนน่ะจริงๆก็เป็นคนง่ายๆนะ แต่ด้วยบุคลิกของพี่อ่ะเป็นคนที่พูดจาเสียงดังฟังชัด ตรงไปตรงมา วันนี้ตอนไปทานข้าวข้างนอก แวะซื้อของเข้าบ้านด้วย ตอนทานข้าวก็ต้องเปิดหน้ากากเนาะ มีคนมาถาม ใช่พี่ในคลิปไหมคะ ใน ติ๊กต็อก ใช่ค่ะ เอ่อ แล้วก็ตอนไปซื้อของเข้าบ้าน ใส่ขนาดใส่แค่แมสครึ่งหนึ่งนะ พอดีเขาคงได้ยินเสียงพี่คุยกับสามีแหละ เสียงพี่ก็เสียงดังฟังชัดใครเห็นก็ต้อง เอ๊ะ เสียงคุ้นอะไรเงี้ย ใช่ใช่คนในคลิปไหมคะ ใช่ค่ะ ทำไมรู้ใส่หน้ากากแค่ครึ่งเดียว เสียงพี่เป็นลม ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ เสียงพี่คือเอกลักษณ์ คุณรู้ไหม บางคนน่ะเขาจำหน้าพี่ไม่ได้ แต่เขาจำเสียงพี่ได้ ซาบซึ้งมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะกัลยาณมิตรและแฟนคลับก็ขอบคุณค่ะ